พี่น้องของไก่พารวยครับ นี่คืองานบอกบุญไปยัง เอฟ ซี นะครับมีมีพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้บอกบุญไปยัง เอฟ ซี นะครับ แอดก็เลยได้มาบอกบุญไปยัง เอฟ ซี นะพี่น้อง เพื่อเป็นสะพานบุญครับ เอฟ ซี นะครับ สรุปเป็นเจ้าภาพครับประปาสามัคคีครับวันสงกรานต์ปีใหม่ครับณวัดป่าไชยเจริญนะครับผมตำบลเชียงหวานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับเพื่อสมทบทุนการสร้างห้องน้ำนะพี่น้องเนาะบูรณะตามสถานที่ของนี่แหละครับพี่น้องตามฎีกาเพิ่นได้ออกมานะครับเนาะแอดก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งถ้าผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างนะครับอยากร่วมสร้างอยากเฮ็ดกับเพิ่นนะครับผมก็เชิญเลยนะครับเด้อเชิญเลยครับผมวันที่สิบหก สิบเจ็ดเมษายนพุ่นล่ะพี่น้องวันที่สิบหก สิบเจ็ดเมษายนครับผมผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากร่วมบุญร่วมสร้างนะครับผมอยากเฮ็ดนำเพิ่นนะครับก็เชิญเลยนะครับเด้อพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องสถานที่ที่เพิ่นสร้างกำลังสร้างอยู่นี้นะครับผมบอกบุญบอกบุญไม่ก็ยังกับพี่น้องนะครับเป็นใบฎีกานะครับพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดได้สร้างมาซึ่งพระอาจารย์นี่ก็หลายๆคนในแถวอำเภอเพ็ญนะครับก็สิรู้จักดีนะครับพี่น้องเป็นอาจารย์ที่มีความเมตตาแล้วก็มีเมตตาในการช่วยเหลือนะครับผู้ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับการเรื่องสะเดาะเคราะห์หรือว่าเรื่องของแก้ไขเกี่ยวกับพวกมนต์ดำนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือได้ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่ตอนนี้เพิ่นก็ยังขาดปัจจัยนะครับในการทำสร้างสถานที่นะครับผมสถานที่ก็คือศาลาตรงนี้แหละพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาตรงนี้อีกตรงนึงนะครับผมเพิ่นก็เลยบอกบุญมายังมายัง เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะบอกบุญมายังกับ เอฟ ซี เพื่อสิได้ทำปลูกสร้างสิ่งที่ขาดเหลือนะครับพี่น้องก็มีหลายๆอย่างนะครับมันยังขาดเหลือตอนนี้กำลังปลูกสร้างอยู่ครับเดี๋ยวแอดกระแสเบิ้งนะครับแอดกระแสเบิ้งเกี่ยวกับสถานที่นะครับในช่วงนี้ครับผมช่วงนี้นะครับเนาะในสถานี
ซึ่งวัดป่าไชยเจริญ พระอาจารย์ ซึ่งครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่น เป็น ครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ที่ก็ถือว่า มีคนนับหน้าถือตาหลายคือกันเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่น ให้แอดนี่มาช่วยบอกบุญเนาะค่ะเนาะ ซึ่งพระอาจารย์เลาจะสร้าง สร้างศาลาเนาะค่ะ สร้างศาลา
นี่แหละครับพี่น้องป้าย วัดเพิ่นนะครับ วัดป่าไชยเจริญนะครับผม อยู่เลขที่หกสิบห้าหมู่ยี่สิบเอ็ดตำบลด่านเจริญบ้าน บ้านด่านเจริญคนตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับผม วัดป่าไชยเจริญนะครับพี่น้องผู้ใดผ่านมานะครับทางเส้นทางเชียงหวางนะครับ ก็จะได้เห็นวัดเป็นนี้ครับผม กำลังเป็นวัดใหม่นะครับกำลังเป็นพื้นที่ใหม่ๆอยู่ครับผมกำลังที่สร้างเป็นวัดนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นยังขาดปัจจัยอยู่เพิ่นก็เลยบอกบุญมายังแอดนะครับ ให้เป็นสะพานบุญให้แน่เพิ่นว่าครับผมแอดก็เลยมา เป็นสะพานบุญครับนี่นะครับผมผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากจะร่วมสร้างนะครับผมเนาะ ก็เชิญเลยครับเด้อ ผู้ใดอยากเป็นสะพานบุญผู้ใดอยากเป็นผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับบ่แม่นครับผม แต่ก็เพียงเป็นแนวทางแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ครับยังยัง เอฟ ซี ซื่อๆนะครับผมเนาะ นี่แหละครับพี่น้องที่เพิ่นหลวงเพิ่นที่กำลังเตรียมสถานที่ว่าที่สร้างนะครับผมครับงานเพิ่นก็มีวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบหก สิบเจ็ดเมษายนนะพี่น้องเนาะ ตามที่ใบฎีกาเพิ่นบอกมานะพี่น้องแล้วก็ได้นำมาฝากยังพี่น้องนะจังผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างนะพี่น้องเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากร่วมสร้างนะพี่น้องเด้อก็เชิญเลยนะครับเด้อ งานนี้ก็บ่แม่นนั่นครับผมก็ยังบ่แม่น บอกหวยนะครับแต่ตอนนี้ก็แม่นบอกบุญนะครับบอกบุญก็ยังกับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องเนาะ อ๋อคลิปนี้แอดก็สิไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวแอดแล้วก็ค่อยมาเข้ามาติดตามกันใหม่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม